ปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia ซีซั่นสิบสอง ผ่านไปแล้วครึ่งทาง มีนักล่าฝันต้องลากกระเป๋าออกจากการแข่งขันไปแล้ว สาม คนคือ จูน วี แปด เมย์ วี หก และเจ้าโอ วี สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ เจ็ด นี้ยังเหลืออีก เก้า ชีวิตที่มีโอกาสล่าฝันกันต่อไป แพรว วี หนึ่ง สาวพิจิตรน้องเล็กประจำบ้าน AF สิบสอง โฟกัส วี สอง ลูกชายนางเอกหมอลำชื่อดังแห่งยโสธร โจ๊กเกอร์ วี สาม หนุ่มอินเตอร์อดีตสมาชิกวงออกัส เบนซ์ วี สี่ สาวเสียงดีแห่งเมืองประดังเบซา พลอยใส วี ห้า นักศึกษาเอก Voice Opera จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มาริว วี เจ็ด หนุ่มลูกครึ่งนักแสดงอิสระมากความสามารถทั้งร้องและเล่นดนตรี เบนซ์ วี เก้า นักล่าฝันผู้มุ่งมั่นจากรั้วเกษมบัณฑิต ใช้เวลาออดิชั่นถึง ห้า ปีเพื่อเข้าบ้าน เอ เอฟ โบ๊ท วี สิบ หนุ่มนักร้องนักดนตรีมากความสามารถที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์ แม็กซ์ วี สิบสอง หนุ่มเชียงใหม่ที่มีพรสวรรค์ทางด้านการเต้น วันนี้ทั้ง เก้า ชีวิตจะลงสู่สนามแข่งขันประชันกันแบบตัวต่อตัวกับโจทย์ Battle สู้เพื่อฝัน
ให้แล้วกว่านี้ฉันก็ยังยินดีจะทำทุกอย่าง
อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม
ให้มันหายเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น
แต่มันลืมไปแต่มันเพลอไป ยังใจไว้ไม่ทัน I can see you hello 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 I can see you hello.
การประชันกันในวันนี้นักล่าฝันคนไหนจะคว้าใจจากคนดูทั้งประเทศได้กลับไปเรียนต่อในบ้าน เอ เอฟ หรือใครจะต้องลากกระเป๋าออกจากบ้านไปในวันนี้ ผลโหวตจากคนดูทั้งประเทศเป็นผู้ตัดสิน
บนทางเดินแห่งความฝันนี้อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวางหน้ามากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจจะ พลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยากไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ โอ้ อาจจะล้มจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปไปคว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นจะบนฟ้าฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝันจะไปให้ถึงปลายทางบนวันของเราจะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ใจเกินใจ ของคนอย่างฉัน ใจฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อ บอกตัวเอง ใจว่าในสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia เป็นการประชันระหว่าง หนึ่งหนุ่มอีสานและหนึ่งหนุ่มเหนือครับโฟกัส วี สอง ครับและ Max วี สิบสอง ครับเชิญครับ ครับก็คงจะเริ่มถามเหมือนกับที่ถามคู่เมื่อกี้ไปนะครับสำหรับแม็กนะครับว่าเราคิดว่าเรามีมีจุดเด่นจุดแข็งอะไรที่สามารถเอาชนะโฟกัสได้
ก็แน่นอนอยู่ครับเรื่องความสูงเพราะ ผมได้อยู่ข้างบนอากาศดีมากครับ <laughs> แล้วก็แบบรูปร่างของผม
จะพูดถึงเรื่องลีลาการเต้นด้วยไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ไหมครับตรงนี้จะเป็นจุดแข็งที่แม็กมีอยู่แล้วนะครับครับก็ขอให้โชคดีนะครับวันนี้โฟกัสนะครับ
ใช่ครับ
ครับผมก็ ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม ครับก็สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าผมมีความน่ารักทะเลนครับ แล้วก็ ผมว่าผมผมร้องได้หลายแนวนะพี่
จ้าจ้า
หล่อด้วยบอกไป
ครับ
หล่อด้วย
ลองด้วย
หล่อด้วยนะครับครับ
หล่อด้วยครับผม
เอาละครับการประชันของสองหนุ่มนะครับที่โหยหาและต้องการความรักสองหนุ่มสองสไตล์ที่เด็ดของใครจะมัดแฟนๆได้นะครับโฟกัส วี สอง และ Max วี สิบสอง กับเพลงโปรดส่งใครมารักฉันทีโชคดีทั้งคู่ครับ
ครับ
สำหรับโฟกัสคือว่าเพลงนี้มีทีเด็ดตรงที่ใช้ภาษาอีสานบ้านเฮามาเป็นไม้ตาย
ถึงแม้ว่าโฟกัสเนี่ยจะเสียงดีกว่า หน้าตาอาจจะสูสีกันนะฮะ แต่ผมว่า perform บนเวทีของแม็กซ์เนี่ยผมว่าเจ๋งกว่าอยู่แล้วครับ
สองหนุ่มสองสไตล์ ใครจะเรียกเสียงกรี๊ดจากผู้ชมมากกว่ากัน เชียร์โฟกัสโหวต วี สอง เชียร์แม็กซ์โหวต วี สิบสอง
จะต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องนั่งท้อนใจ อีกกี่ครั้ง จะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้งถึงพอใจ อืม
เปิดเพลงรักฟัง อยู่คนเดียวมีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ มองไปรอบตัวก็ยังไม่เห็นใครทำไมต้องเป็นเรา
คอยปลอบตัวเองว่าต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไร
โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่ตรงนี้มันหนาวเกินไป อยาก จะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร ไม่จริงใช่ไหม
โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
มันอ้างว้างจน ทนไม่ไหว พยายามห้ามใจไม่ได้สักวัน
อยากจะรู้จริงว่าคนเขารักกันมันเป็นเช่นไร
จูมือขึ้นมามา ผมโสดส่งเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ ร้องพร้อมกันครับ คอยบอกตัวเองว่าต้องมีสัก
ต้องมีสักวัน
ที่เจอคนที่เขาจริงใจ
ยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน
แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไร โปรดส่งให้มาหา อ้ายที อยู่จังที่มันหนาวเกินไป อยากสิหูฮักแท้มันเป็นจังใด มีจริงแม่นบอก
โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
โฟกัส วี สอง และ Max วี สิบสอง ครับ โอ้โห เอาละครับ แหมผมอยากโชว์ซิกแพคของผมบ้าง <laughs> ครับมาฟัง commentator กันนะครับแล้วคุณเป็ดครับเชิญครับ
ไม่รู้ว่าจะมีโป๊เปลือยด้วยนะ เอ่อ อยากจะบอกว่าสัปดาห์นี้แม็กร้องเพลงดีขึ้นนะ
ขอบคุณครับ
แต่ก็แต่ก็ยังต้องปรับปรุงอีกเยอะ นะ เอ่อค่อนข้างสูสีสำหรับคู่นี้นะครับ เอ่อ คือแม็กพัฒนาในจุดที่ร้องเพลงดีขึ้นตรงนี้เป็นเป็นคะแนนที่ครูให้นะครับแต่ว่าจุดเด่นของเราในเรื่องการเต้นครูรู้สึกว่ามันออกมาน้อยไปนิดหนึ่ง หลังๆในช่วงสักครึ่งเพลงหลังเนี่ยเราจะโดนทางโฟกัสแย่งซีนไป นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง แต่ทางโฟกัสก็เหมือนกันจุดขายของเราเนี่ยมันคือความกรุ้มกริ่ม อ่าครูรู้สึกเหมือนช่วงแรกมันโดนอารมณ์ทางแม็กดึงไป นะครับ สูสีมากเลยครูนี้ตัดสินยากอ้ออีกนิดนึงที่ครูอยากจะฝากก็คือ มันจะมีบางช่วงที่มันสามารถแย่งซีนกันได้ในจอสี่เหลี่ยมในจอในจอโทรทัศน์เนี่ยเช่นสมมุติว่าช่วงที่ที่แม็กเอ่อโฟกัสร้องภาษาอีสานแม็กไปเต้นท่าอะไรเนี่ยซึ่งคนก็กรี๊ดนะ ถ้าเป็นครูครูจะไปเต้นข้างหลังเลย แย่งซีนให้เห็นเลยว่าฉันแย่งซีนเธอ เสียดายในบางจุดนะครับครูนี้จริงๆอยากจะให้เสมอจริงๆแต่ถ้าเฉียดฉิวตัดสินด้วยภาพถ่ายครูให้โฟกัส
ขอบคุณครับ
ครับแน่นอนว่าโฟกัสได้ไปหนึ่งคะแนนนะครับพี่แมวครับเชิญครับ
ครับก็โฟกัสเนี่ยออกพริ้วนะครับพริ้ว แต่ว่าแม็กซ์เนี่ยออกแข็ง นะครับแข็งนี่หมายความว่ามีความแข็งแรง <laughs> อะไร อะไรแข็งแข็งแรงฮะดูดูดูกำยำอยู่แข็งแรงแล้วก็มีความมั่นคงในการออกเสียงคุมเสียงได้ดีนะครับวันนี้โฟกัสอาจจะ เหมือนตั้งใจที่จะเล่นหรือจะกวนอะไรมากไปนิดนึงเลยทำให้การควบคุมควบคุมเสียงทำได้ไม่ดีนะฮะเห็นด้วยอย่างที่พี่เป็ดบอกนะครับวันนี้แม็กร้องเพลงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็ <laughs> ฝากไว้นิดหนึ่งฮะเวลาร้องเพลงคู่กันเนี่ย เวลาใครที่ร้องเสียงหลักแล้วก็ใครร้องเสียงประสานเนี่ยให้พยายามจัดระดับความดังให้ให้ลงตัวเพราะว่าตอนนี้มันมันแย่งกันออกมาเสียงมันมันออกมาเป็น หน้า อยู่อยู่ด้านหน้าหมดเลยเลยไม่รู้ว่าใครร้องหลักร้องรองนะฮะอันนี้ก็ฝากไว้ถ้าให้คะแนนณตอนนี้พี่ให้แม็กซ์ครับ
เอาละครับตอนนี้มีไปคนละหนึ่งคะแนนนะครับนี่ครับคนนี้ตัดสินครับพี่ไก่ครับเชิญครับ
ครับผมการที่ไม่ได้ทำโชว์ด้วยกันอย่างจริงจังนะครับมันก็เลยทำให้แบบ blocking อะไรพวกนี้มันอาจจะไม่เป๊ะบ้างก็ตามแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการใช้ปฏิภาณของน้องๆเองนะครับ ถือว่าดีมากนะครับวันนี้น้องแม็กซ์ร้องได้ออกมา เรียกว่าพัฒนาขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะพี่ชอบมีน้ำเสียงที่แข็งแรงขึ้น มันยังมีปัญหาเรื่องท่อนสูงอยู่ที่เรายังใช้เสียงตะโกนมากเกินไป เป็นการตะเบงมากเกินไปนะครับ เสียดายตอนเปิดที่มืดไปนิดหนึ่งไฟไม่ได้ขึ้นมาทำให้เราไม่ได้โชว์สเต็ปตอนเต้นตอนต้นนะครับ แล้วก็ในช่วงของตอน ในระหว่างเพลงพี่ว่ามันน่าจะเต้นมากกว่านี้มันจะทำให้เราโดดเด่นกว่านี้นะครับ ตอนจบมีโชว์ซิกแพคโอเค แล้วก็
พี่ไก่ชอบ
โฟกัสโฟกัสถ้าจะทำให้ดีพี่ว่ามันต้องบ้านกว่านี้ ตั้งแต่ต้นเลยคือเราต้องเป็นเด็กบ้านกว่านี้เขาเป็นแบบไฮโซเกาหลีเราว่าไปแต่เราต้องเป็นเด็กบ้านกว่านี้ เพราะฉะนั้นอารมณ์ของการที่จะ ร้องออกมาเนี่ยมันน่าจะเป็นเหมือนกับตอนที่ร้องหมอลำเสียงก็ต้องเป็นอย่างนั้นมันกลายเป็นเสียงเก๊กหล่อแล้วก็มาเป็นหมอลำซึ่งซึ่งการลิงก์ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับตอนต้นยังดูลังเลไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่อันนี้พี่ว่ามันใกล้เคียงกันแต่ว่าพี่ให้อารมณ์กับทางแม็กมากกว่าครับ
ครับสำหรับรอบนี้นะครับแม็กซ์ได้ไปสองคะแนนนะครับและโฟกัสได้ไปหนึ่งคะแนนครับ เชียร์โฟกัสโหวต วี สอง เชียร์แม็กซ์โหวต วี สิบสอง ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดินทางมาถึงโชว์ที่ห้าแล้วนะครับและโชว์ที่ห้านี้คู่ที่จะออกมา battle กันถือว่าเป็นคู่ที่มีสไตล์แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ เบนซ์ วี สี่ และพลอยใส วี ห้า ครับสวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะน้อง น้องเบนอ่ายังไม่ได้คุยกับน้องพลอยใสเลยเพิ่งเจอเนาะก็จะถามว่าน้องพลอยใสคิดว่าตัวเองมีจุดแข็งอะไรที่สามารถจะปราบน้องเบนให้ได้วันนี้
จุดแข็งของหนูคิดว่าเป็นการถ่ายทอดอารมณ์การสื่อสารค่ะ แล้วก็หลายคนจะมองว่าหนูเป็นคนเรียบร้อยหวานๆจะหลุดจากออกจากกรอบได้หรือเปล่า แต่ว่าวันนี้ก็อยากจะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเอ่อร้ายของหนูเป็นยังไง แล้วก็จะทำได้ไหม แล้วก็เวลาที่หนูสู้คนเป็นยังไงค่ะ
โอ้โห เอาละครับ เราจะเห็นความหวานของเธอมาตลอดนะครับหกสัปดาห์พอสัปดาห์ที่เจ็ดเธอจะร้ายให้ดูแล้วครับเมื่อกี้ถามเบนไปแล้วว่ามีจุดแข็งอะไรแต่นี้ก็เปลี่ยนคำถามนิดหนึ่งว่าเบนมองเห็นจุดอ่อนอะไรของของน้องพลอยใสบ้างที่เราจะเอาชนะได้
ค่ะ จุดอ่อนของพี่พลอยใสเบนคิดว่าเป็นความบางของเสียงค่ะ แล้วซึ่งเบนมีความหนาของเสียงมากกว่า แต่ตอนนี้พี่พลอยก็พัฒนาขึ้นแล้ว พี่เขาอาจจะสู้หนูได้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าถึงพี่พลอยจะร้ายยังไงหนูก็จะร้ายกว่าพี่เขาให้ดูค่ะ
เอาละครับต่างคนแต่ตั้งใจจะร้ายกันจริงๆนะครับแต่ว่าอาก็บอกว่าอย่าลืมอย่างหนึ่งว่า commentator ก็เขาบอกว่าพยายาม ทำโชว์ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
เอาละครับไม่รู้ว่าความแข็งแกร่งกับน้องเบนของน้องเบนกับความนุ่มนวลของน้องพลอยใสเวลามา battle กันแล้วเออมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้น่าดูจริงๆนะครับ เบน วี สี่ และพลอยใส วี ห้า กับเพลงให้เร็วกว่านี้เชิญครับโชคดีครับ
ค่ะ
เบ้นหญิงนะคะ ในเพลงให้เลวกว่านี้ โอ้โห เป็นการประชันกัน ไม่มีใครยอมใครเลย เชือดเฉือนกันสุดๆ ต้องลองดูค่ะ
แต่สิ่งที่พลอยใสทำให้ครูเอ๋ทึ่งมากในในสัปดาห์นี้คือ เขาเป็นเด็กที่มีมิติมากๆ ในความร้ายของเขา ซึ่งอันนี้เลยกลายเป็นข้อได้เปรียบอย่างที่เราไม่คาดคิดเลย
วันนี้สาวใสและสาวห้าวจะมาชิงความเป็นหนึ่งบนเวทีแห่งนี้ เชียร์เบนซ์โหวต วี สี่ เชียร์พลอยใสโหวต วี ห้า
ผิดก็ทำต่ำก็รู้ อยากไปสู่วันที่ดี ให้ชีวิตนี้หลุดพ้นไปจากพื้นดิน ขวากน้ำมากน้อยคอยกัน แต่ฝันของฉันคือบินอยู่บน ท้องฟ้า สักวัน
จะไม่ยอม จะไม่แพ้ จะไม่แคร์ใครก็ตาม ใครจะเหยียดหยามจะยิ้มหรือยอมรับมัน ไม่รู้ว่าน้ำหรือไฟ แต่รู้ว่าไม่เคยหวั่น ถ้ามัน จำเป็น ก็ร้าย
ให้แล้วกว่านี้ฉันก็ยังยินดีจะทำทุกอย่างชีวิตขอเลือกเส้นทางเส้นเดียวที่นำไปสู่จุดหมาย
เลวแล้วได้ครอบครอง ฉันยอมให้มองว่าร้าย ต้องเปลืองตัวและหัวใจ ต้องแย่งชิงใคร ฉันจะทำ
ยอมจะไม่แพ้จะไม่แคร์ใครก็ตาม
ใครจะเหยียดหยามจะยิ้มหรือยอมรับมัน
ไม่รู้ว่าน้ำหรือไฟ แต่รู้ว่าไม่เคยหวั่น
ถ้ามัน จำเป็น ก็ได้ ให้แล้วกว่านี้ฉันก็ยังยินดีจะทำทุกอย่าง ชีวิตขอเลือกเส้นทางเส้นเดียวที่นำไปสู่จุดหมาย
เลวแล้วได้ครอบครองฉันยอมให้มองว่าร้ายต้องเปลืองตัวและหัวใจ
ต้องเปลืองตัวและ
ต้องแย่งชิงใคร ฉันจะทำในความเลวที่ใครเห็นมีความจำเป็นที่คนชอบมองผ่าน จบที่การโยนข้อหาว่าเลวร้าย ผู้ชายคนนี้ต้องเป็นของฉัน ให้เลวกว่านี้ฉันก็ยังยินดีจะทำทุกอย่างชีวิตขอเลือกเส้นทางเส้นเดียวที่นำไปสู่จุดหมายเพื่อคำว่าไม่เป็นรองฉันยอมต้องเลวต้องร้ายต้องเปลืองตัวและหัวใจ ต้องแย่งชิงใคร ฉันจะทำ
เบนซ์ วี สี่ และพลอยใส วี ห้า ครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียกกันว่า วันนี้ทั้งคู่ปล่อยกันแบบสุดพลังจริงๆนะครับ ต้องมาถาม commentator กันแล้วนะครับ คุณเป็ดครับเชิญครับ
เอ่อ ถ้าถ้าครูคอมเมนต์อะไรไปอย่าว่าครูนะ ดูแล้วกลัว เอ่อ เป็นเป็นโชว์ที่ที่ผ่านมาครูชอบโชว์นี้ที่สุด เอาทีละคนนะเอาทีละคนน้องเบนนี่ น้องเบนก็ร้ายได้ตามมาตรฐาน แล้วนะฮะไม่ไม่ไม่ตกไป พลอยใสเนี่ยก็ทำในหลายๆอย่างที่ครูครู ทึ่งอยู่เหมือนกันนะ คืออย่างนี้ ครู ครูจะอธิบายให้ฟังว่าว่าสิ่งที่ที่หนูทำแล้วครูชอบคืออะไรคือคำว่าร้ายไม่จำเป็นต้องดุ คือถ้าหนูพยายามจะดุเนี่ย ไม่ใช่แต่คราวนี้ครูเห็นความร้าย ในแววตาในสีหน้าอะไรที่ออกมาเนี่ยซึ่งครูว่าอันนี้คืออาวุธที่ไปสู้กับเบนซ์ได้แล้วก็ ในเรื่องครูติดอยู่นิดเดียว ธรรมชาติเราเป็นคนชอบมือออกอะ พลอยใสอะ พอมันพอมือเยอะปุ๊บมันมันร้ายน้อยลง นะครับแต่ว่าโดยภาพรวมๆแล้วเนี่ย มัน มันเผ็ดร้อนใกล้เคียงกันครูชอบคนที่ร้ายมากกว่าสาวชุดแดงพลอยใส
พลอยใสก็ได้ไปหนึ่งคะแนนนะครับ
ครับ
ครับเชิญพี่แมวครับ
ก็กลัว <laughs> กลัวนะฮะไม่กล้าคอมเมนต์อะไรมาก เพราะว่า น้องเบนซ์ก็ จากจากที่ล้นล้นมาในในโชว์ก่อนๆ คราวนี้ก็สามารถที่ควบคุมสติได้แล้วว่าจะต้องโฟกัสตรงไหนยังไงก็ทำได้ดีนะครับ โชว์นี้เป็นเป็นโชว์ที่ อาจจะถามว่าขาดเกินเนี่ยเกินเนี่ยไม่น่าจะเกินจนจนเกินไปละอยู่ในระดับที่พอดี แต่ขาดเนี่ยอาจจะมีพี่ว่าสายตาที่จิกกัดของน้องพลอยใสเนี่ยน่าจะเพิ่มได้อีก เพราะว่าด้วยแรงและพลังของเราคงไปตบสู้เขาไม่ได้ แต่ว่าเราใช้สายตาของเราได้อย่างที่พี่เป็ดบอกนะเพราะว่าท่าทางอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นในเรื่องของพัฒนาการในเรื่องของการแสดงพี่ว่าพลอยใสทำได้ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นโชว์นี้พี่ก็ ให้พลอยใสครับ
อ่าแล้วครับน้องพลอยได้ไป สองคะแนนแล้วนะครับ มาดูพี่ไก่กันบ้างเชิญครับ
ครับ ก็น่ากลัวนะครับโชว์นี้ สำหรับน้องเบนซ์ตอนเปิดมาสายตา จิกๆลงมาก็ดีร้องดีเลยตอนเปิดแต่ว่าถัดจากนั้นท่อนหนึ่งท่อนที่บอกว่าขวากหนามากน้อยคอยกันตรงนี้มันเหมือนกระแทกออกมาแล้วมันเปลี่ยนเป็นอีก character หนึ่งเลยเป็นคนละคนที่ไม่เข้าใจเหมือนกันมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็ โดยภาพรวมคุมได้ดีแต่ว่าพี่ยังรู้สึกว่ามันค่อนข้างคาดเดาได้ไปนิดหนึ่ง มันน่าจะมีอะไรที่มากกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะถือว่าทำได้ดี ส่วนพลอยใสก็เรียกว่าพลิก character วันนี้นะ โหดลึก คือดูแล้วก็ใช้ได้ในการใช้สายตาในการ acting นะครับร้องมี attack มากขึ้นแต่คำมันสั้นเกินไปมันกลายเป็นจิ๊ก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 เกินไปมันไม่มันไม่ได้ใหญ่มาทั้งคำนะครับแล้วก็การเคลื่อนไหวดีขึ้นมือที่แบบเก็บดาวน้อยลงอ่าแล้วก็ มีอันนึงคือเรื่องของฮูตอนที่ร้อง ad-lib กันเบนจะพูดมาแต่เรารับด้วยฮูเนี่ยซึ่งมัน แข่งกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ตรงนี้พี่รู้สึกว่าตรงนั้นเราเสียเปรียบไปนิดหนึ่งนะครับแต่โดยรวมๆตัดสินยากมาก พี่ให้ inner ของพลอยใสแล้วกันครับ
ครับในรอบนี้เป็นอันว่าพลอยใสได้ไปเต็มๆนะครับสามคะแนนครับ เชียร์เบนโหวต วี สี่ ครับเชียร์พลอยใสโหวต วี ห้า ครับขอบคุณทั้งสองคนนะครับ
ขอบคุณค่ะ